ค่ะ วันนี้จะพามาดูรถบ้าน TOYOTA CHAMP นะคะ เอ่อช่างคะคันนี้มันเป็นรถเอ่อรุ่นอะไรคะ
ตัวนี้เป็น TOYOTA CHAMP ครับ เป็นเครื่องเอ่อเบนซินตัวช่วงสั้น อ่าเครื่อง
อ๋อ
สองจุดสี่ อ่าส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นฝาถังน้ำมัน เอาไว้เติมอ่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือว่าเบนซินหรือว่า เก้าสิบเอ็ด
อืม
ส่วนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นฝาเอาไว้สำหรับเติมเติมแก๊สนะครับ แก๊ส แอล พี จี ส่วนรถตัวนี้เขาติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าครับ ตัวนี้ก็จะมี awning ให้ awning อย่างอ่าของเราเนี่ยสามารถกางได้แบบสบายเลยครับ ก็คือสำหรับอ่าคุณท่านผู้หญิงก็กางง่ายครับ ก็คือไม่ต้องอะไรมาก
อ่า ตัวนี้ผู้หญิงก็กางได้ง่ายนะคะ
ก็คือมันเบามากเลยครับ
หมุนได้ง่ายเลย กางไม่ยากนะคะ
ก็คือสามารถกางได้ประมาณสองเมตรอะครับ ออกมาได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกางให้ให้สุดเลยอ่ะ
อ่ะ
เวลากางเข้าเอ้ยกางออกหรือหุบเข้าเนี่ยก็จะสบายเลยง่าย
อืม อ่า ช่างเปิดบาร์ตรงนี้ให้ดูหน่อย
มันจะพอดีเลย ก็คือส่วนนี้จะเป็นบาร์สำหรับเอาไว้อออกไปแคมปิ้งหรือว่าสามารถทำเป็นครัวได้เลยตรงนี้ หรือว่านั่งกินดื่มอะไรได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นช่องสำหรับเก็บสายฉีดชำระทั่วไปอะครับ ก็ที่ประถาครับล้างเท้าล้างอะไรได้ก่อนขึ้นรถครับ
อืม และในส่วนของตรงนี้ล่ะคะ
ส่วนนี้จะเป็นขาค้ำครับ ขาค้ำเอาไว้พยุงเวลารถ เราจอดรถแล้วแล้วทีเนี้ยไม่ให้ตัวรถเนี่ยมันโค้งก็คือเราทำออกแบบให้แบบแข็งแรงเลยครับตัวนี้ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าช่อง เอาไว้ดูน้ำครับดูพวกระดับน้ำอะไรพวกเนี้ย
อืม
อ่า เอาไว้ดู
อันนี้ถังน้ำดีตัวนี้ประมาณกี่ลิตรคะ
ถังน้ำดี ตัวนี้ประมาณแปดสิบลิตรครับ
อ๋อประมาณแปดสิบลิตร
ประมาณแปดสิบลิตรได้
อ่า อ่ะคันนี้มีที่ห้อยจักรยานอีกแล้วนะคะ
ครับ
จักรยานลูกค้าต้องเป็นคนนำมาให้ทางร้านนะคะเพราะว่าจะได้วัดขนาดของแต่ละคันเลยเพราะว่าไม่สามารถเอาคันอื่นมาใส่ด้วยกันได้เพราะว่าช่างอาจจะทำตามแบบของแต่ละคันเลยค่ะ
ส่วนช่องนี้ก็ เป็น ช่องสำหรับ ระบายความร้อนแอร์ครับ ก็คือคอยร้อนจะอยู่ตรงนี้
อ่า ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่เติมน้ำแล้วก็ตัวเนี้ยคือลูกค้าได้ติดตั้งกล้อง ท้ายรถมาแล้วค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องเอาไว้สำหรับ service แอร์ไม่มีอะไรมากครับ บนเป็น โถสุขภัณฑ์ สามารถ ดึงออกมาแล้วก็เอาไป ชำระล้างที่ห้องน้ำพวกสาธารณะหรือว่าเราเก็บไปทิ้งไว้ที่บ้านก็ได้ นะครับ ส่วนช่องนี้อ่า ก็จะเป็นปั๊มน้ำ
อ่าเป็นปั๊มน้ำระบบน้ำเอามาไว้ด้านล่างอีกแล้วนะคะคันนี้
ปั๊มน้ำของเรา
อ่าช่องต่อไปอีกช่องหนึ่งค่ะช่าง
ช่องหนึ่ง ช่องตัวข้างบนนี้อ่าจะเป็นพวก
อืม
อุปกรณ์ ไฟฟ้า
ช่องเก็บระบบแบตเตอรี่นะคะ
อ่า ครับ
คันนี้มีไฟแบตเตอรี่นะคะใช้ไฟได้ประมาณสองคืนคันนี้
นี่ก็เป็นช่องเก็บของ
อ่าช่องเก็บของเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงไหนที่เหลือส่วนเดี๋ยวนี้เราสามารถทำช่องเก็บของไว้ให้ลูกค้าได้เลย
อ่า เต็มคันเลย
แล้วก็อันนี้เป็นท่อไฟนะคะท่อไฟ เดินสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนลงมาอันนี้ช่างก็เก็บสีท่อให้อีกแล้ว อันนี้จะเป็นหัวทรง slope นะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราให้ช่างพาดูข้างในดีกว่าค่ะ
อ่าหลังจากดูรอบรถไปแล้วอ่าแล้วทีนี้เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ว่ามันจะ อลังการขนาดไหน ครับ อ่าเปิดมาเจอเลย เรามีมุ้งกันแมลงให้ หนึ่งชั้นอันนี้เป็นเป็นแม่เหล็กนะครับเป็นมุ้งแบบแม่เหล็ก
อืมคันนี้จะติดเป็นมุ้งจีบไม่ได้นะคะด้วยที่ว่ามันเวลาปิดเปิดมุ้งจีบแล้วค่ะมันจะมาชนกับเอ่อตัวขอบนี้ ตัวขอบลิ้นชักตัวนี้มันเลยติดได้แค่มุ้งกันยุงค่ะ เลยติดได้แค่ผ้าม่านนะคะ
ครับใน ส่วนนี้ คือลูกค้าเขาต้องการเพิ่มเติมคือพวก จุด เสียบพวกไฟสิบสองโวลต์อะไรพวกนี้ครับก็คือเป็นที่จุดบุหรี่แล้วก็ สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้ก็มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นขั้วเอาไว้สำหรับจัมไฟ ดี ซี นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์ ไม่เกินยี่สิบแอมป์ครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เสื้อผ้า อ่าทางร้านเราทำให้ได้ ตู้เสื้อผ้านี้ไม่ได้ อ่าไม่ได้ซื้อจาก ทางร้านที่เขาทำมานะครับอันนี้คือทางร้านเราอ่ะขึ้นให้เองตู้เสื้อผ้าเนี้ย
อันนี้ทางร้านเราทำตามขนาดเลยนะคะมีพื้นที่เหลือเท่าไหร่ทางร้านเราก็จัดทำเฟอร์นิเจอร์ตามขนาดได้เลย
อ่า ก็จะอยู่ประมาณ
อ่าช่างเปิดช่องเก็บของให้ดูหน่อยค่ะว่า
อ่าช่องเก็บของของเราจะเวลาเปิดปุ๊บมันก็จะค้างได้เลย กว้างมากข้างในนี้ อ่าใส่ของได้แบบ จุกๆเลยครับ
ค่ะไม่ต้องกลัวร่วงไม่ต้องกลัวหล่นเลยนะคะอันนี้ กันตก
ชุดนี้นะครับจะเป็น อ่า ฝา
อืม
เอาไว้
อันนี้เป็นซิงค์ล้างแล้วก็เป็นชั้นวางให้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะเก็บของเป็นพวกถ้วยจานชามอะไรอะเก็บได้เยอะเลย
ใส่ถ้วยหรือใส่อะไร
อืมตรงนี้ เยอะมากชั้นเยอะกว้างเพราะว่าเราได้เอาระบบน้ำลงไปไว้ข้างล่างรถแล้วนะคะมันทำให้มีพื้นที่ใช้สอยขึ้นได้เยอะเลย
ส่วน พวกนี้นะครับก็จะเป็นอ่า อ่าเป็นลิ้นชัก สามารถ ใส่ของได้แล้วอันนี้ก็คือ เราทำให้สองชั้นนะครับ อ่า
อืม
ใส่ได้แบบใหญ่ๆเลยจุกๆเลย
อืมพื้นที่เก็บของไม่ต้องกลัวเลยนะคะก็จะเป็นตู้สำหรับเอ่อวางไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นค่ะตู้เย็นตัวนี้ก็ประมาณ สามคิวนะคะ อ่า ใช้ตู้เย็นสำหรับสามคิวได้เลย อ่า ช่าง แล้วส่วนเอ่อตู้ระบบไฟตรงนี้
ครับตัวนี้ก็ อ่าจะเป็นตู้คอน sumer นะครับ อ่าส่วนข้างในนี้ก็จะเป็น safety อะไรต่างๆ อ่าจะม
อืมี
ตัว อ่าไฟตกไฟเกินให้
อืม
และตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอก สถานะการใช้งาน
อ๋อ ของระบบแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับ
อืม ของระบบไฟแบตเตอรี่นะคะ แสดงวัตต์แสดงโวลต์ให้เราได้ดู ก็คันนี้ก็ติดไฟ แอล อี ดี รอบคัน แล้วก็ แอร์เราใส่เป็น แอร์ Daikin Inverter เก้าพัน บี ที ยู ให้ลูกค้า อ่า ส่วนทีวีนะคะ อันนี้ลูกค้านำมาเองนะ ตู้เย็นไมโครเวฟ ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น จักรยาน คันนี้ลูกค้าเป็นคนนำมาให้ร้านติดตั้งให้ค่ะ
อ่ะส่วนจุดนี้ก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นอ่า เอาไว้สำหรับ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่ เสียบจุดบุหรี่นะครับที่จุดบุหรี่หรือว่าอ่าปั๊มลมขนาดเล็กนะครับ สิบสองโวลต์
อืม
ครับ ส่วนบานหน้าต่างอย่างนี้ก็คือถ้าเราอ่าอยากรับลมข้างนอก แล้วอ่า
กลัวแมลงเข้า
มันกลัวแมลงเข้า เราสามารถดึง
อ่า
ของจีบมันได้เลยจะมีทั้งสองฝั่งนะครับ
อืมอ่ะช่างปิดฝั่งนี้
อ่าฝั่งนี้ อ่า
อ่า นั่งรับลมได้นะคะสำหรับลูกค้า คนไหนที่อยากเปิดรถแล้วก็ไปนั่งรับลม สามารถเปิดได้ซ้ายขวาเลย
อ่าส่วนตรงนี้จะเป็นโต๊ะกลางนะครับ สามารถพับได้นะครับตัวเนี้ย อ่า เราแค่หมุน หมุนตัวนี้ออกมา หาค้ำเนี่ย เราก็พับเก็บ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็สามารถ ปูตรงนี้ให้เป็นที่นอนได้เลย เราดึง ดึงตรงนี้ออกมาครับ
อันนี้ดึงกางได้แบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรง สำหรับการใช้งานค่ะ ทางกลางเสร็จแล้วนะคะสามารถขึ้นไปนั่งได้ค่ะ
ครับ
แข็งแรงนั่งได้นอนได้ค่ะ
สามารถนอนได้เลย
อ่า อันนี้เบาะก็ประมาณอยู่ที่ประมาณเก้าสิบเซนนะคะ ถ้านอนคนเดียวนี่สบายเลยค่ะ อ่าค่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดที่นอนบนหัวรถให้นะคะ เพราะว่าที่นอนหัวรถตัวนี้คือลูกค้าเขาไม่อยากได้แบบพับเก็บค่ะ เขาอยากได้แบบสไลด์ออกมาเพื่อที่จะขยายที่นอนบนหัวรถนะคะ อ่า ช่างขยายให้ดูเลยค่ะ อ่า ดึงออกมาได้ง่ายเลยนะคะ แล้วเราก็ทำคานไว้สำหรับรับน้ำหนัก อืม
อ่า อืม
อ่าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
สามารถ
อ่า
นอนได้เลย
อันนี้ก็ประมาณที่นอนห้าฟุตนะคะ อืม สามารถนอนได้ทั้งแนวขวางและแนวตรงเลย อ่า ซ้ายขวาเรามีกระจก กระจกหัวรถให้ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นบานดูดาวที่เรา ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองอะค่ะ อ่า อันนี้เราใส่มุ้งจีบให้ด้วย พอเปิดไปก็ อ่า จะเป็นท้องฟ้าจะเป็นไอ้นี่เลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากดูดาวก็ลูกค้าก็เปิดดูได้เลย เอ่อ ตอนนี้รับประกันนะคะ น้ำไม่รั่วไม่ซึม เพราะว่าช่างได้ยาแนวให้อย่างดีเลยค่ะ อ่า ปิดเข้าไปแล้วก็จะกันแสงกันอะไรนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้รถบ้านแบบไหนทรงไหนติดต่อเข้ามาได้เลย ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เอ่อ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบที่ทางร้านเรา เอ่อ ทำ ทำแล้วมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าสามารถส่งแบบเข้ามา แล้วก็ตอนนี้ค่ะ รอคิวไม่นานเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ได้ขึ้นโครงไว้หมดแล้ว คือไม่ติดคิวสามารถขึ้นโครงได้เลย ระยะเวลาทำไม่เกินสามเดือนค่ะ ตอนนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาคุยรายละเอียดกับทางร้านไว้ได้เลย คันต่อไปจะเป็นแบบไหนทรงไหน รอติดตามชมกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ